ง่าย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 บันเดินเล่นแถวๆนี้ดีกว่า เฮ้ยเพิ่งนึกอะไรออก เฮ้ย พรุ่งนี้เป็นวันประกวดชุดนี่นา เฮ้ยตื่นเต้นจัง แต่ว่าเราจะไปซื้อชุดที่ไหนดีวิร้านนี้ดีกว่า ร้านนี้ดูสวยดี งั้นก็พวกเราเข้าไปกันดีกว่า เพราะเราจะเอาร้านนี้นะ Let's go ยูฮูโอเค นี่ก็คือในร้านพวกเราจะมาซื้ออะไรดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดนี้สวย ชุดนี้ดูดีนะ เฮ้ย ชุดนี้สวย หรือว่าเราลองทดลองชุดอื่นดูซิ มีชุดอะไรที่พวกเราชอบบ้างนะ เฮ้ย ใส่กิ๊บก่อนดีกว่า ก็เพราะว่ากิ๊บมันน่ารักน่ารักน่ารัก แล้วก็ใส่สร้อยคอ แล้วก็ใส่อะไรอีกดี อุ้ยใส่ชุดนี้นี่แหละดูดีแล้ว แล้วก็รองเท้าสีม่วงๆอ่ะ แล้วก็เอารองเท้าอันเก่าไว้นี่ หรือว่าเราจะเอาถุงเท้าอันนี้ดีกว่า หรือว่าเราจะอะไรลืมแล้วอะ <coughs> หรือว่าเราจะเอาคลิปอันนี้ดีนะแล้วแถวๆนี้มีอะไรบ้างนะ มีกระเป๋าให้เราเอาหรือเปล่า โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีกระเป๋าน่ารักเชียว มีกระเป๋า มีกระเป๋า เฮ้ย ไม่ใช่เสื้อ ไม่ใช่เสื้อ ถอดเสื้อก่อนแล้วก็ค่อยเอา เรียกว่ากระเป๋าก็แล้วกัน โอเค โอเค เดินถอยหลังเลย โอเค แล้วเราก็จะหยิบเสื้อชืบแล้วก็เดินไปต่อ โอเค ถ้าทุกคนชอบชุดนี้ ฝากบอกด้วยนะ ว่าชอบแค่ไหนชอบเท่าไหร่ งั้นก็ออกจากร้านดีกว่ากลับบ้าน let's go ยูฮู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 อุ้ยสบายจังเลย เฮ้ย พรุ่งนี้เป็นวันประกวดชุดนี่นะโอ้พวกเราจะมาหาซื้อชุดอะไรดีมันไหนลองเข้าร้านนี้ดูสิ เฮ้ย ร้านนี้ใครมาทำโอ้โห โจรแน่นอนสภาพแบบนี้โจรอย่างแน่แท้ ออกจากร้านนี้ก่อนแล้วก็เข้าร้านนี้โอ้โหร้านนี้ดูดี โอเค ร้านนี้สะอาดใหม่เหมือนเปิดใหม่เลยอ่ะ เฮ้ยใส่กิ๊บนี้ดีกว่า โอเค เอิมเราจะใส่เสื้อไหนดี อันนี้ดีไหมไหนลองใส่ดูสิเฮ้ยก็น่ารักดีแต่ยังแบบไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่ใช่แบบจืดแบบ lovely baby เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนชุดนี้ล่ะ เอ้ยเอาชุดนี้ดีกว่า มันอะแบบ yes cool อะ <laughs> แล้วมันแบบดีมาก แล้วก็ใส่ มันเรียกว่ารองเท้าสีดำๆอะแล้วก็เก็บเสื้อที่เราไม่ใส่ แล้วก็มีแว่นตาไหมโอเคมีแล้วเราก็จะเอากระเป๋าดีไหมนะ ทำไงดี เอาอะไรคิดไม่ออกเลย เอ้ยไม่ใช่กระโปรงอันนี้ ถุงเท้าถุงเท้าโอเค ได้แล้วถุงเท้า แล้วก็หรือว่าเราไม่ต้องใส่หมดนะ พวกเราจะใส่แว่นตาหรือไม่ใส่แว่นตาดีพวกเราจะใส่อันไหนดีแต่ ว่าแบบนี้มันก็สวยแล้วนะ บางทีอาจจะไม่ต้องเอาครบทุกอย่างก็ได้งั้นก็ถอดแว่นตาดีกว่า โอเค แว่นตาแว่นตาถอดถอดถอดแว่นตาจ๋าแว่นตาโอเค อันนี้หมวก อันนี้แว่นตาโอเคถอดเลยชื้อ โอเค แล้วก็มาวางไว้นี่ป่ะออกจากร้านกันถึงเวลาประกวดแล้วโอ้ยไม่ใช่สิกำลังจะถึงเวลาประกวดแล้ว ก็คือพรุ่งนี้ let's go ยูฮูท่านครับตื่นเต้นกันไหมเอ่ย เหมือนว่าจะคนไม่ใช่สิ คนที่มาจะมาประกวดชุดและลงทะเบียน ก็กำลังจะมาแล้วนะ โอเคไปดูเขากันเถอะพวกนี่ไลล่าไลล่ามันถึงเวลาแล้วเหรอพวกเราไปกันเถอะต้องเป๊ะแน่นอน โอเคเป๊ะปังเวอร์ยูฮูพวกเราจะได้แข่งขันกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จริงด้วย เฮ้ย จริงด้วยแคทเธอรีน เธอแม่นสุดๆ ยูฮูยูฮูแม่นสุดๆเลยเห็นไหม ทุกคนกรี๊ดกราดรอเราอยู่เลย โอ้โห ในรถก็โอ้โห มันมีคนเปิดประตูด้วยอ่ะ ดีใจจะหยุดตอนไหน ดีใจจะหยุดตอนไหนไลล่าหยุดร้องเพลงได้แล้วเดี๋ยวเขาก็โกรธเอาหรอกนะ งั้นก็ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข1เชิญครับ เดี๋ยวผมหลบก่อนนะ ค่ะค่ะมาแล้วค่ะฉันมาแล้ว พอดีว่าฉันชื่อว่าแคทเธอรีนนะคะ เป็นผู้ไม่สิเขาใช่เป็นผู้ อะไรนะ อ๋อจำได้แล้วเป็นผู้ อะไรนะ อ๋อฉันจำได้อีกแล้ว เอ้าแต่ทำไมฉันลืมนะอ๋อเป็นผู้ประกวดชุดหมายเลข1ค่ะ อุ้ยตรงนั้นอะไรนะโอ้โห สว่างแววสว่างแววสว่างจ้า พอดีว่าผู้แข่งขันหมายเลข2เชิญขึ้นมาได้เลยครับ ฉันขอโทษนะคะ ฉันเป็นคนช้าเอง ฉันมาแล้วค่ะ พอดีว่าฉันมีชื่อว่าไลล่านะคะ เป็นผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2ค่ะ งั้นก็ พอดีว่าผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2ไม่ตั้งงั้นก็หรอกครับ เดี๋ยวผมบอกเองผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2เชิญทำท่าทางเลยครับ พอดีว่าตอนนี้ฉันก็ทำอยู่นะคะ โอ้อะไรสว่างแจ๊ดเลยอ่ะ โอ้เพชรพลอยหรือเปล่า โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวฉันลงก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดูเอา นี่นี่นี่ไลล่าเธอตื่นเต้นไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่ฉันตื่นเต้นมากเลยแคทเธอรีน พอดีว่าตอนนี้ทางเราจะบอกคะแนนแล้วนะครับ ทุกท่านเชิญ ไม่ใช่สิ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข1และหมายเลข2เชิญยืนได้เลยครับงั้นก็เดี๋ยวผมไปถามคะแนนก่อน ฉันให้10ค่ะ
ผมให้6ครับ
ฉันให้10พวกเราให้เต็ม งั้นก็เดี๋ยวผมจะบอกคะแนนแล้วนะครับ พวกคุณ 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 ได้เสมอกันนะครับทุกคนดีใจไหมครับไม่ใช่สิ พวกเขาแข่งขันหมายเลข1หมายเลข2ดีใจไหมครับ พวกเราทั้งสองดีใจสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้พวกเราเสมอกันยูฮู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  ยูฮูยูฮูตะเต้นตะเต้นงั้นก็ปะปะปะแคทเธอรีนพวกเราลงจากเวทีกันเถอะลงไปลงไป โอเคลงแล้วลงแล้วเย้ฉันยังดีใจไม่หยุดเลยอยากแคทเธอรีน แต่ตอนนี้ฉันหายดีใจแล้วนะก็เพราะว่าไง ก็เพราะว่าฉันเห็นน้ำบุกข้างหน้ายังไงล่ะหยอดเหรียญดีกว่าปังอะปังอะปังเฮ้ยแคทเธอรีนไม่รอกันเลยนะฉันหยอดด้วยปัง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 งั้นก็แคทเธอรีนเพื่อรอกลับบ้านกันเถอะเอาไหมแคทเธอรีนเอาสิต้องแน่นอนอยู่แล้วเลยล่ะ พวกเรามาอ่านหนังสืออะไรดีนะเฮ้ยแคทเธอรีนสนุกไหมอ่ะแคทเธอรีนไม่ตอบก๊อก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 เฮ้ยแคทเธอรีนเสียงอะไรนะวางหนังสือก่อนแล้วแคทเธอรีนแล้วพวกเราก็ต้องทำให้ตัวเองเรียบร้อยหวีผมด้วยแคทเธอรีนอย่าลืมหวีผมนะอ๋อนี่ไงหวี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 โอเคหวีผมแคทเธอรีนหวีผมด้วยโอเควางไว้นี่วางไว้นี่ปากแคทเธอรีนไปกัน มีใครมานะเฮ้ยนั่นมันพี่คนนั้นนี่นะเฮ้ยนี่มันรางวัลเราเหรอแคทเธอรีน พอดีว่าผมเป็นคนมาส่งรางวัลเหรอครับพอดีว่าอันนี้ก็คือรางวัลนะครับลุ้นเอาทำใจเอาแต่รางวัลตื่นเต้นไหมครับ ผู้ประกวดชุดหมายเลข1หมายเลข2นี่แคทเธอรีนฉันตื่นเต้นมากเลยเหรอ จะเป็นอะไรทำไมมันเป็นกลายเป็นกล่องพิซซ่าแฮะอย่าบอกนะว่าเป็นพิซซ่าโน โหโหโห พิซซ่าน้ำลายไหลแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราไม่มีน้ำลายไหลอ่ะพิซซ่าน้ำลายไหลแล้วงั้นก็ขอบคุณมากนะคะที่เอามาให้นะงั้นก็ไปแคทเธอรีนไปกินกันงั้นก็ทำความรู้จักเขาก่อนก็แล้วกันงั้นก็โอเคไปแคทเธอรีนพวกเราไปกินกันเถอะโอเค นี่ไงโต๊ะอาหารพวกเรามา วางพิซซ่าไว้ก่อน ใช่เลยไลล่าพวกเราต้องวางพิซซ่าไว้ก่อนวางไว้ป๊อกเลยอ่ะ แล้วเราก็จะกินพิซซ่ากันเฮ้ยไลล่าเธอเดินไปไหนนะอ๋อเธอว่าจะมาสำรวจตรงนี้แล้วพวกเราจะมากินตรงนี้กันเหรออ้าว ไลล่าไม่ตอบก็คงจะอะไรนะ อ๋อลืมเฮ้ยพิซซ่าน่าอร่อยจังไลล่าใช่เลยมันน่าอร่อยสุดๆงำงำงำพอดีว่า อ๋อแคทเธอรีนฉันจะเสียสละของอร่อยให้เธอนะนี่ไงพิซซ่าชิ้นนี้โอ้ โหเห็นแล้วน้ำลายไหลเดี๋ยวฉันจะกินพิซซ่าผักเอง ส่วนอันนี้ฉันขอกินของอร่อยบ้างได้ไหม แคทเธอรีนได้สิไลล่าฉันยอมรับเสมอก็เพราะว่าเธอเป็นเพื่อนรักของฉันเดี๋ยวฉันจะเอาขยะไปทิ้งก่อนนะโอเคนี่ไงขยะทิ้งปักลงไปโอ้ ทิ้งได้สวยเลยนะ แล้วตอนนี้กี่โมงเนี่ยตอนเย็นยังหรือว่าเราต้องบอกลาทุกคนแล้วนะงั้นก็ขอพูดคำนี้ประโยคนี้ก่อนก็แล้วกัน งั้นก็ ขอพูดประโยคนี้ก่อนนะถ้าทุกคน แบบชอบตัวละครไหนช่วยพิมพ์ด้วยนะแล้วก็ชอบชุดไหนช่วยพิมพ์ด้วยนะแล้วก็อยากให้ตัวละครไหนชนะ ช่วยพิมพ์มาด้วยนะงั้นก็เหมือนว่าพวกเราจะต้องจากลากันแล้วแหละโอเคเอาพี่คนนี้มาวางไว้นี่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ยืนนี่งั้นก็ทุกคนเหมือนว่าพวกเราจะ ต้องจากลากันแบบ จริงๆแล้วแหละงั้นก็โอเคทุกคนบ๊ายบายนะคลิปหน้าเจอกันใหม่โอ้ยยัง ถ้าทุกคนไม่ได้ชอบตัวละครทั้งสองที่ชื่อว่าแคทเธอรีนและ ไลล่างั้นก็ ไม่ต้องพิมพ์นะงั้นก็บายบายนะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย